บอกว่ามาส่งกำลังใจให้อ้ายเวียร์กันเยอะๆหน่อยละค่ะ เพราะว่าตอนนี้สงสัยจะเหงาหนักมากค่ะ
อืม
ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ พี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ตอนนี้อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะกำลังถ่ายทำภาพยนตร์นะคะ
ค่ะ
เรื่อง 13 Life นั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นเรื่องราวของ
อา
14 ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
อา
คือตอนนี้กักตัวอยู่คุณผู้ชมให้ครบ 14 วันก่อนจะไปถ่ายหนังค่ะ พี่เวียร์เนี่ยคือต้องรับบทจ่าแซมนะคะ วีรบุรุษถ้ำหลวงนะคะ คือด้วยความที่ต้องกักตัว 14 วันค่ะ อาการเหงาเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ดูไม่ไหวแล้วนะคุณผู้ชมไปดูภาพล่าสุดค่ะนี่ภาพนี้ค่ะ
โอ้ยเอ็นด
นั่งเหม่อลอย
ู
คุยคนเดียวในห้องน้ำแล้วจ้า
อาหลายคนหลุดโฟกัสนะบอกเลยภาพเนี้ย <laughs>
คืออาการ โอ้ใช่ก็คือพี่เวียก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมแต่ด้วยความที่เหงาเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ภาพนี้ค่ะพี่เวียกักตัวเป็นวันที่ 5 นะคะ
อืม
สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ คุณผู้ชม นั่งอยู่บนพื้นห้องน้ำแล้วโพสต์ข้อความถามใครก็ไม่รู้ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าใครล็อกประตูห้องน้ำ
อืม เออคุยกับประตูห้องน้ำแล้วนาทีนี้
คุณผู้ชม อยู่คนเดียวใครจะไปล็อกได้นะคะ
เอ อ
หรือว่าจะเป็นผีทิพย์ก็ไม่รู้
<chuckles>
อันนี้แซวกันนะคะซึ่งในคอมเมนต์พี่น้องเพื่อนดาราเนี่ยเข้ามาทั้งขำทั้งสงสารคนเหงา
ค่ะ
2021 อาการมันก็จะประมาณนี้คุณผู้ชม
อา
เนื่องจากพี่เวียแกเป็นคน active นะคะ
ใช
ตอนอยู่เมืองไทยแกก็ทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่
่ ไปนู่นมานี่เออ
มากมาย พออยู่คนเดียวก็เหงาแล้วค่ะ
เป็นธรรมดา
บันเทิงไทยรัฐนะคะ ก็เลยขอไล่ลำดับอาการจากเบาไปหาหนักนะคะ จากวันแรกที่กำลังบินไปหน้าตาเบิกบานสุดๆนะคุณผู้ชมจนถึงวัน
อา เอ๊ ยนี่มีคนไปส่ง
ใช่จนถึงวันที่คุยกับประตูห้องน้ำนะให้ดูเลยค่ะ ภาพที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม ภาพวันเดินทางค่ะ ถึงจะใส่แมสนะคะ แต่ก็ดูออกดูแววตาน้องพลอย
เออเขาดูสดใสนะ
ภายใต้หน้ากากอนามัยนั้นนะคะ ก็คือก็มีความคิดถึงเบลล่าแหละ
เออ
นะคะเพราะว่าเบลล่าแฟนของเขาเนี่ยตามไปส่งถึงสนามบินนั่นเองค่ะ
จ้ะ
คุณผู้ชมมาดูภาพถัดไปค่ะ กักตัววันแรกนี
โอ้โฮกักตัวแบบเซ็กซี่อะ
่ เริ่มเหม่อหนักแล้วนะ แกเริ่มถอดเสื้อนะคะ แล้วก็โชว์หน้าหล่อๆค่ะ แต่อาการก็เริ่มออกค่ะ เพราะในแคปชั่นพี่เวียเริ่มคุยกับตัวเองแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เออ
เริ่มบ่นแล้วค่ะคุณผู้ชม
เออ
ถัดมาคุณผู้ชมวันที่2เนี่ยหนักเลยค่ะ ถุงกระดาษครอบหัวไปเลยพ่อคุณ
เออ
คือพูดตรงๆรู้จักพี่เวียมานานนะคะ เพิ่งเคยเห็นอาการแบบนี้แล้วค่ะ
เออ
ถัดมาเลยคุณผู้ชม กักตัววันที่ 4 อาการเริ่มนิ่งแล้ว
อา
เริ่มแบบสายตาไขว้เขวแล้วนะคะ หนักสุดก็คือวันนี้ล่ะคุณผู้ชม กักตัววันที่ 5 นะคะ
คุยกับประตูห้องน้ำ
นอกจากพี่เวีย จะนั่งคุยกับตัวเองในห้องน้ำแล้วนะคะ ก็ยังถามว่าใครล็อกประตู ยังนอนมองเพดานเหงาๆแบบนี้นะคะ
เออ อ๋อ
เอาเป็นว่าเอาใจช่วยพี่เวียด้วยละกันนะคะ อาการน่าเป็นห่วงเหงาหนักมากจริงๆนะคะ
<chuckles>
นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางครบ 14 วันเลยนะคะ ยังหนักขนาดนี้สงสัยต้องรีบต่อสายตรง ให้เบลล่าส่งกำลังใจให้อ้ายเวียตอนนี้ไปเลยละค่ะ
เออ
ไม่เป็นไรอดทนนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ได้ถ่ายหนังละ
ใช่ก็นับนิ้วอยู่ก็เหลือเพียงแค่9วันเอง
ใช่แป๊บเดียว
แล้วเดี๋ยวก็จะได้ทำภารกิจออกมาให้พี่น้องชาวไทยได้ชื่นใจกันแล้วนะสำหรับบทบาทจ่าแซมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปด้วยนะ
ใช่ ถูกต้องค่ะพลอยล่าสุด
ยังไงจ๊ะ
ขอกลับไปหาพี่เวียนิดนึง
คือ
นางโพสต์ภาพล่าสุดคุณผู้ชมนะ ให้กำลังใจแกหน่อยแกเหงา
ว
นี่โพสต์เมื่อสักครู่เลยคุณผู้ชมแฟนคลับบอกว่าพี่แจ๊กกะลีนตกไปได้ยังไงค่ะ
โอ้
ดูอาการหนักแค่ไหนนะคะนี่คือโพสต์ล่าสุด
วิเหม่อลอยมากอ่ะ
สดๆร้อนๆวันนี้พี่เวียโพสต์ภาพแบบนี้นะคะแฟนๆชอบถามกันมาว่าอากาศที่นี่เป็นยังไงดูแกเหม่อคุณผู้ชมบางวันก็เห็นสายฝนบางวันก็เห็นแสงแดดเอาแก้มสัมผัสดูลองเอามือสัมผัสดูนะคะก็เย็นดีครับรวมๆแล้วก็น่าจะโอเคอะไรโอเคอากาศเหรอครับอากาศโอเคส่วนผมโอ้ยาวมากแล้วก็เค
อ๋อ
พี่เวียโอเคไหมเนี่ยถ้าไม่โอเครีบบอกนะคะบอกเบลล่ารีบส่งกำลังใจไปด่วนเลยนะคะก็คือเป็นการอัปเดตล่าสุดนะคะเมื่อสักครู่พี่เวียแกโพสต์เราก็เลยแบบ
โอ้โห โอ้โห คือ
เอามาให้ดูแบบต่อเนื่อ
แคปชั่นพี่เวียบอกว่าโอเคแต่หน้าตาพี่เวียเนี่ยดูไม่โอเคไม่เป็นไรนะคะอดใจรออีกนิดเดียวเท่านั้นเนาะพี่เวียเนาะเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ
ง ใช่